โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยครับผมนี้แล้วก็อยู่กับ The Mimic map ที่มีชื่อว่า The Mimic Classic นะฮะแบบ map เก่ามาเล่นใหม่นะฮะไป ตอนนี้เราก็เล่นมาครึ่งทางแล้วอย่าลืมเปิดคลิปช่างมันเถอะไป น่าจะเคยเล่นกันอยู่แหละ ต่อมาเราก็จะมาทางนี้นะฮะ
ไป
ผมเล่นเซียนแล้วฮะตอนนี้
โอ้
เราก็ต้องไปข้างหน้านะฮะ
เป็นแค่ เรียนแค่นี้อันเดียวนะ อุ้ยไอ้เหี้ยคุยไปตาย ไอ้แบงค์
กันผิดทาง
เกลียดมึง มึงเกลียดมึงอ่ะมึงทิ้งกูให้กูโดนผีตุ๋ยอ่ะ
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว เฮ้ย map เก่า map เก่าเล่นง่ายกว่าเยอะไอ้เหี้ยไม่ต้องกดอะไรเลย
มันเปิดเลย กดที่อย่างเดียว
เออ ไม่ต้องกด E เหี้ยกดคลิกกว่าเดิมไม่ต้องกด
แบบใหม่
E เหี้ย โอเคนะตอนนี้เราก็มาอยู่กับ
เอ๊ะแบบใหม่ไม่หนุกกว่า
chapter 2เอ้ย chapter 1 ด่าน2นะฮะตอนนี้เราก็มาที่เหี้ยอะไรวะที่ไหนไม่รู้นะครับวันนี้เราก็มาเข้าไปเลยนะฮะ
ฮะ ที่อยู่ในใจเธอ
เสียงกูเบาไว้น่าจะดังแหละ ถ้าเสียงดังไปแล้วต้องขออภัยนะครับผม
ไม่จ้ะ
ตอนนี้ผมก็เดินนำไอ้เหี้ยกันมาแล้วนะตอนนี้
เอา แล้วเสียงเราก็ขอไปนะครับ
ฮ่าฮ่า ตอนนี้ก็ไม่อยู่ นั่นแหละแบบ
<laughs>
The Mimic Classic เขาเรียกว่าอะไรวะถ้าเล่นแบบจบ3 chapter อ่ะมันจะได้ตะเกียง ใช่ป่ะ
ฮะ อะไรวะ
เอ้าไอ้เหี้ยที่มึงบอกอ่ะที่มึงจะได้ตะเกียงอ่ะเออ
ใช่ใช่มัน ก็ใช่ใน skin ตะเกียงอ่ะเออ
เออแหละ ทีนี้เราก็จะมา
แต่ chapter สองไม่น่ากลัวนะสนุกนะ chapter สองสนุกนะเว้ย
บ้านนี้แหละเหี้ยกูเล่นแรกๆกูกลัวจัดเลยไม่กล้าเข้า
ทำไมมันต้องเข้ามาแรกๆคือมันต้องเข้ามากุญแจอ่ะเนี่ย
โอเคตอนนี้เรา
แต่แบบใหม่ไม่ต้องเอากุญแจแล้ว
จะมา เดินซ้ายไหมท้าทาย ขวาปะ
ไป
เฮ้ย มันตัวมันใหญ่กว่าเดิมเหรอ โอเคตอนนี้เราก็อยู่บ้านเราก็เข้ามาทางนี้
พักกู stamina
ไม่มีอะไร
มันแค่เสียงจำแล้วแก
นี่นะครับผมไม่เคยเล่น chapter นี้มาก่อนนะครับ ผมอ้าว
เออไอแบงค์มันขี้โมนะครับมันเคยเล่นมาแล้ว
การตัวอะไรเดินไอ้เหี้ย
ไม่มี
ไปดิ ไม่ stamina หมดไปยังวะอ้าวไม่มีพ่อไอ้เหี้ย
ก็มันแบบเก่าอ่ะแบบคลาสสิกมันก็หมดไวดิ
บ่อยวะ
แบบเก่าคลาสแบบเก่ามันหมดไวไงไม่รอพักหน่อยเหรอ
กูว่าไอ้เหี้ยทำไม chapter ไม่เดี๋ยวนี้มันเล่นง่ายไอ้เหี้ย
ก็ stamina หมดช้าอันนี้หมดไปไงมันเล่นยาก
เชียร์ตอนนี้เราไม่รู้นะว่าเรามาที่ไหนกันแล้วครับตอนนี้เราก็เข้ามาบ้านหลังนี้ฮะผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะเกมนี้
งั้น
ยาก นี่ทีนี้เราก็มาถึงบ้านหลังนี้แล้ว เราก็มาสับ
เออมันก็มาถึง
คันโยกนะฮะตอนนี้เราก็จะเปิดเข้าไปนะฮะจากนี้เราก็จะเจอที่ไหนไม่รู้เหมือนกัน
เจอบ้านในแบงค์นะครับ
ไม่ใช่แล้วสัตว์เอ้ยน่าอยู่นะเว้ย
บ้านมึงไม่ใช่เหรอ
ถ้ากูอยู่คนเดียวนี่กูอยู่เลยบ้านหลังนี้ กูเป็นคนไม่กลัวผีมั้ง
ไปไหนครับไปขวาเลยไป
ทางขวานะครับผมไม่เคยมานะฮะ อ้าวทางตันไหวกัน เอ้ยไม่ตันไอ้สัตว์ ไม่ตันก็เหี้ย
ไม่ตันเหรอ ไม่ตันก็เฮียละ
ทีนี้เราก็จะไปทางนี้นะฮะเราก็จะมา แล้วกูจะพากนักหนามาเอาเป็นว่า เล่นไม่จบแล้วกัน พ่อมึงไอ้สัตว์ ตอนนี้นะเราก็ไม่อยู่ด่านไหนไม่รู้ว่ายังไม่วาร์ป ตอนนี้วาร์ปแล้วนะฮะ เราเขาสั่งสอนเปิดตัวหลังวะ ทีนี้เราก็มา เอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ พี่เป็นเหี้ยอะไรพี่ตายแล้วพี่ เราเจอเราอย่าไปคุยนะแม่งคุยนานชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เออตรงนี้ไม่มีผีจำได้เนี่ยใช่ไหม
ไม่รู้กูยังไม่ขึ้นเลย โอเคตอนนี้เราก็มาตรงไหนไม่รู้นะฮะ
ตรงนี้ไม่มีผี
ตรงนี้ ไม่มีผีเลยดีดฟิล์มมาตั้งไกล
แต่ stamina หมดโคตรเร็วนะ มึงต้องระวังนะ stamina หมดเร็วมาก
อ้าวแทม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 ไอ้เหี้ยจูรอบเดียวแม่ง
มันตามมา มันตามมา
เหี้ยอัปเดตใหม่จุกรอบเดียวแม่งหันหนี
มันตามมา
แทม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  รีบแล้วนะฮะจังหวะนี้
รอกูหน่อย
ด่านใหม่กูจำด่านให
เฮ้ยรอกูไปเข้าไปอ่ะ
ม่กูจำทางได้มั้ง มันก็ทางเดิมวะมันก็ทางเดิมวะ
ก็ทางเดินมาตรงรอกูหน่อยดิ เฮ้ยรอหน่อย
มึงจำได้เหรอ
ถ้ามึงไม่รอถ้ามึงไม่รอกูจะภาวนามึงตายโหงอยู่คนเดียวนะ
ไม่เอา เลี้ยวซ้าย
เฮ้ย กูจำไม่ได้ทางไหนวะทางขวาปะวะไปซ้ายปะวะ เออนี่ไง
ไปไหนต่อ
ตรงไม่ใช่เหรอใช่ปะวะ เชียร์กูตรงไอ้สัตว์แล้วเลี้ยวซ้ายมั้งไอ้เหี้ย
กูเชื่อใจไม่ได้ใช่ไหม กูเลี้ยวขวา
ขวา ตรงเหรอ
ตรงไหน
ซ้ายมั้งนะ
สายตัน
ไม่ตัน ขวาไปได้ซ้ายมีขวาให้ไปอยู่เนี่ย
อ๋อเฮียรู้ว่าตัน ไม่ต่อ
ไม่ไกลวะ
ตรงวะ
มั้งน่าจะตรง
เฮ้ยผีหายไปไหนวะ
ไม่เจอเลย เฮ้ยอุ้ยกูไปละลืมลาก่อน
ผีบอกไม่ต้องถามไม่ต้องถามหาถึงเวลาเดี๋ยวมาให้เห็น
เออกูไปแล้วยังไปอยู่กับนางลาก่อนเจอกัน โชคดี
อ้าวไอ้เหี้ยเจอไวยังวะ
นี่ครับ
เอากูได้แบตแล้ว
ไม่ว้าบเหรอเอาไม่ว้าบเหรอ
ได้แบตแล้วอ่ะ
เอาแล้วต้องไปเล่นชั้นสองต่อออกเกม